แตงโมแบ่งครึ่งเป็นสองซีก แบ่งซีกออกได้เป็นเสี้ยว
สี่เสี้ยวนี่ของป้าไก่นะชุมขอลอยเป็นสามฮะและอีกเสี้ยวหนึ่งนี่ไว้ที่ไหนครับ
ขอลอยเอาไปกินเถอะ
อ้าวงั้นก็ได้สองเสี้ยวเท่ากับหนึ่งซี่
อืมนั่นคือซีกแตงโม เดี๋ยวป้าจะเล่านิทานเรื่องไก่ครึ่งซีกให้ฟังจ้ะ
แหมย่างหรือทอดล่ะครับ
ป้าไม่พูดเรื่องไก่ที่เป็นอาหาร
เอ้าแต่ไก่ครึ่งซีกนี่นี่มันคือไก่ที่โดนผ่าไม่ใช่เหรอครับ
คืออย่างนี้นะขอนลอย เจ้าไก่ครึ่งซีกเนี่ยเกิดมาก็มีครึ่งซีกแล้ว ไม่มีใครไปผ่าหรือหั่นตัวเขาหรอก เป็นนิทานสอนใจเด็กๆนะและเล่าถึงที่มาของเครื่องบอกทิศทางลมด้วย มาฟังกันเลยนะคะ เอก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 ฉันจะเดินทางไปวังพระราชา ไปเป็นไก่วังเชิดหน้าชูตา ฉันจะมีสร้อยเพชรประดับประดา เพราะพระราชาโปรดฉันจริงๆ
ไก่ครึ่งซีกเดินมาพบลำน้ำแห้งขอดแห่งหนึ่ง น้ำน้อยนิดพูดว่า เจ้าไก่ครึ่งซีก ปีกขาข้างเดียว โปรดแลเหลียวช่วยเหลือฉันที น้ำแห้งขอดไม่ไหลเต็มปรี่ เพราะท่อนไม้มีมาขวางกั้นไว้ ช่วยยกหยิบออก ช่วยขจัดทิ้งไป ให้น้ำได้ไหล ชุ่มชื่นเหมือนเดิม
<laughs> ไม่เอาหรอก ฉันมีปีกข้างเดียว ขาข้างเดียว เรี่ยวแรงน้อย ถ้าทำงานหนักบ่อยๆ เดี๋ยวทรุดโทรมหมดนะสิ ฉันน่ะจะไปอยู่วังนะ ไม่ได้เป็นไก่ธรรมดา เชอะ
แล้วไก่ครึ่งซีกผู้หยิ่งผยองก็เดินจากไป ไก่ครึ่งซีกเดินทางต่อไป ไม่นานก็ได้ยินเสียงลมอ่อนระรวยร้องเรียกไว้
เจ้าไก่ครึ่งซีก ปีกขาข้างเดียวโปรดแลเหลียวช่วยเหลือฉันทีเป็นลมหมดแรงนอนแบบอยู่นี่กระพือปีกสิให้ตัวฉันลอย
ฮะ ให้ฉันกระพือปีกพัดเธอให้ลอยนะเหรอ <laughs> ตัวเองเป็นลมอยู่แล้ว ทำไมต้องให้ฉันช่วย ไม่เห็นเหรอว่าฉันในปีกข้างเดียวกระพือแรงๆปีกก็พังไป จะว่าไงอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันไม่เคยชอบเธอเลยเจ้าลม เพราะเธอทำขนฉันฟูยุ่งเหยิงบ่อยๆ ฉันไม่ช่วยเธอหรอก ฉันจะรีบไปหาพระราชา ฮิ
ต่อจากนั้นไก่ครึ่งซีกก็เจอไฟที่กำลังจะมอดดับไฟขอให้ช่วย
เจ้าไก่ครึ่งซีก ปีกขาข้างเดียว โปรดแลเหลียวช่วยเหลือฉันที ช่วยเติมฟืนหรือหญ้าทันที ก่อนเวลาที่ตัวฉันมอดดับไป
ไม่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 เอา ไม่ช่วยเธอหรอกทั้งร้อนทั้งเหนื่อยธุระไม่ใช่รู้ไหมฉันกำลังจะไปอยู่วังไปเป็นไก่สุขสบายเรื่องอะไรต้องไปยุ่งกองไฟอย่างเธอด้วยล่ะเชอะ ไปเหอะ
ไก่ครึ่งซีกเดินทางไปถึงวังแต่ทหารยามไม่ยอมให้เข้า
หยุดห้ามไก่เข้า
ฉันจะไปเฝ้าพระราชานายไม่เห็นแล้วว่าฉันเป็นไก่ครึ่งซีกสุดวิเศษไม่มีที่ไหนมาก่อน
อืม จริงๆด้วย
แน่
ไก่ครึ่งซีก ปีกขาข้างเดียว เอางี้ เธอไปเข้าทางด้านโน้นนะ นั่นเป็นที่สำหรับแขกสุดวิเศษของพระราชาเราเลยล่ะ เดินอ้อมไปหน่อย แล้วจะเห็นเอง
ขอบใจนายทหารยามไว้ฉันจะตบรางวัลให้นายแน่แน่
<laughs> ไก่ครึ่งซีก ไก่ครึ่งซีก ยังไงก็เป็นไก่ ครึ่งซีกก็อิ่มได้เหมือนกัน <laughs>
ไก่ครึ่งซีกเดินเข้าประตูครัวแต่มันคิดว่าเป็นประตูวังเจอพ่อครัวแต่มันก็คิดว่านั่นคือพระราชา
สวัสดีฝ่าบาทข้าพเจ้าไก่ครึ่งซีกขอฝากเนื้อฝากตัวพะยะค่ะ
ฮะอ๋อไก่ครึ่งซีกเหรอกำลังรออยู่พอดีเลย <laughs> อ่ะมาทางนี้มาทางนี้เลย
พ่อครัวจับไก่ครึ่งซีกลงหม้อน้ำเดือดเพื่อถอนขนไก่ครึ่งซีกร้อนเหลือทนร้องให้น้ำช่วยดันตัวมันเองออกจากหม้อ แต่น้ำไม่ช่วยเพราะครั้งหนึ่งไก่ครึ่งซีกเคยใจร้ายกับน้ำ ไก่ครึ่งซีกถูกจับไปย่างไฟ แน่นอนไฟไม่ช่วยเพราะไก่ครึ่งซีกเคยใจร้ายกับไฟมาก่อนมันจึงถูกย่างซะตัวดำปี
ว้าไฟแรงเกินไปไก่ไหม้ซะแล้ว อย่างนี้กินไม่ได้หรอกเอาไปทิ้งดีกว่า
ขณะนั้นลมพัดมาพอดี ลมเลยหอบไก่ครึ่งซีกไหม้เกรียมลอยหลุดจากมือพ่อครัวไป ลมที่ยังเคืองไก่ครึ่งซีกเพราะมันใจดำไม่ยอมช่วยเหลือหอบเอาไก่ครึ่งซีกขึ้นมาบนหลังคา ปล่อยให้ไก่ครึ่งซีกหมุนตัวไปมาตามแรงลมอย่างนั้นชั่วนาตาปี นี่แหละบทเรียนของไก่ครึ่งซีกที่หยิ่งผยองและใจดำและเป็นเรื่องราวของเครื่องบอกทิศทางลมของชาวตะวันตกที่คอยบอกว่าลมมาจากทิศทางไหน เหนือใต้ ออก ตก